เราเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่ข้อนี้ต้องทนงตนให้หนัก ผมสอนให้คุณทนงผมสอนให้พวกคุณหยิ่งในความเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อเราทนงเราหยิ่งในความเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคำว่าสาวกนี่แปลว่าผู้รับฟัง อีกศัพท์หนึ่งท่านเรียกว่าศากยบุตรพุทธจิโนรส นี่หมายความว่าเราเป็นลูกของพระพุทธเจ้าที่เป็นศากยบุตร พระพุทธเจ้ามาจากตระกูลศากยราชเรียกว่าศากยบุตรหมายความว่าเป็นเราเป็นลูกของศากยะ ศากยบุตรพุทธจิโนรส พุทธชิโนรสเราเป็นโอรสของพระพุทธเจ้า เราเป็นลูกพระพุทธเจ้าเราจงต้องหยิ่งในฐานะของเรา เราต้องมีความทะนงในฐานะของเรา การหยิ่งการทะนงเราทำยังไงเราก็ปฏิบัติตามคำสอนทุกอย่าง ไม่ใช่หยิ่งแบบชาวบ้านทะนงแบบชาวบ้านว่าฉันดีกับแกแกเลวกว่าฉันฉันเสมอแกแกดีกับฉันอะไรพวกนี้ ไม่เอาอย่างนั้น หยิ่งในข้อวัดปฏิบัติคือปฏิบัติตามแนวคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระชินวรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกอย่าง อย่างนี้เรียกว่าหยิ่งในฐานะที่เราควรจะพึงหยิ่ง